ลูกปืนนะคะ เรามาดูลูกปืนกันค่ะ ตัวนี้ลูกปืนล้อน่าจะเป็นล้อหลังนะคะ เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งของ Toyota ค่ะ TOYOTA CROWN นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันมาวัดวงนอกวงในกันก่อนนะคะ ตัวนี้ของ KOYO นะคะ แบรนด์ KOYO นะคะ number มาดู number กันก่อนนะคะ เพราะว่า number นี้ไม่แน่นะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีต่างแบรนด์ต่างยี่ห้อเขาก็จะแบบต่างเบอร์กันแล้ว ตีเบอร์คนละเบอร์กันแล้วนะคะ DAC 358047 BW 2 RS นะคะ number ตีแบบนี้เลยนะคะของ KOYO มาดูกันค่ะ ลูกปืนนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นฝายาง มี number ตีอยู่ตรงนี้นะคะ DAC 358047 BWRS นะคะ เบอร์ตรงกันนะคะ เบอร์ตรงกัน โอเค number ตรงกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกปืนของเรา เดี๋ยววัดวงนอกวงในให้ค่ะ ความหนานะ เพราะว่าเผื่อใช้กับรุ่นอื่นได้ข้อมูลไม่ครบนะคะ เราก็จะใช้วิธีวัดมันก็ง่ายเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ดูแค่ว่าหน้าตาโอเคนะ เหมือนกันนะคะ วงนอกวงใน วงนอกวงในเท่ากัน ขนาดเท่ากัน 34.5 มิลค่ะ 35 นะคะ ประมาณ 35 มิล แล้วก็วงนอก 80 มิลนะคะ ความหนาของลูกปืน 47 มิลนะคะ ตามนี้เลยค่ะ